ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันได้วันนั้น ที่มันเป็นวันของฉัน จริงๆ
โอ๊ย ตายแล้วมือจะเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว เป็นอะไรแย่เลย คุณเอก
ผงเนี่ยที่เธอใส่ในน้ำผลไม้ฉันดื่มผงอะไร
มันเป็นยาบำรุงนะคะ
หกใส่มือเธอทำไมเธอต้องตกใจนะถ้ามันเป็นยาบำรุงจริงๆ
แต่มันเป็นยาบำรุงจริงๆนะคะคุณเอก
ถ้ายาบำรุงจริงก็ ดื่มน้ำผลไม้ฉันดูนะ
แต่พาทำให้คุณเอกดื่มนะคะ
ฉันยกให้เธอ ดื่มสิ ฉันบอกให้ดื่มสิ ดื่ม
พาไม่ดื่มค่ะ
เธอใส่ยาพิษในน้ำผลไม้ฉันดื่ม ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
นางงูพิษ เลี้ยงไม่เชื่อง ฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับเธอเดี๋ยวนี้
คุณเอกอย่านะคะ คุณเอก
ปล่อยฉัน ไป
อย่าถอนนะคะคุณเอก
ไป
คุณเอกคะคุณเอกอย่าทำนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เสียงโครมครามอะไรป้า
เข้าไปดูที่นางอ๋อย
อะไรอะป้า เฮ้ยว้าย
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณเอกหกล้มอ่ะ
คุณท่านจะเป็นอะไรนะคะ
ทำยังไงป้าทำยังไงล่ะป้า
นางอ๋อยไปให้คนเอารถออกค่ะคุณท่านไปหาหมอเร็ว
ไปเอารถไปออกไปเอาเดี๋ยวไม่ต้อง แผลนิดเดียวเองเดี๋ยวฉันทำแผลให้ก็ได้ นี่พาคุณเอกขึ้นไปข้างบนก่อนสิไป เร็วสิฉันบอกให้พาคุณเอกขึ้นไปไง ฟื้นแล้วเหรอคะ
แกทำอะไรฉันอีกฮะ ออกไปจากบ้านฉันนะ
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
ออกไป โอ๊ยโอ๊ย
เงียบนะ
โอ๊ย
ได้ยินไหมฉันบอกให้เงียบ
โอ๊ย เร็วช่วยฉันด้วยนะพามจะฆ่าฉัน โอ๊ยเร็ว
ฉันบอกให้เงียบได้ยินไหม ตอนนี้ร่างกายคุณมันอ่อนแอ ยังไงคุณก็สู้แรงฉันไม่ได้หรอก ถ้าไม่อยากเจ็บตัวมากกว่านี้ อยู่เงียบๆห้ามส่งเสียงเป็นอันขาด
ทำอย่างนี้กับฉันทำไมฮะ
เพราะฉันหมดความอดทนกับคนใจดำอย่างคุณแล้วอะสิ
ใจทำอะไรฮะ ให้เงินเดือน เธอเดือนเป็นแสนแสนนะ ฉันให้เธอเข้ามาอยู่ในบ้านฉันนี่ เลี้ยงเธออย่าง ดีอย่างนี้เธอยังว่าใจดำอีกเหรอ
ให้เงินเดือนฉันเป็นแสนเหรอ ให้เงินเดือนเป็นแสนเหมือนฉันเป็นนางบำเรอเนี่ยเหรอ ให้เขามาอยู่ในบ้านไม่เคยให้เกียรติฉันเลย ด่าฉันตะคอกฉันเหมือนฉันเป็นหมูเป็นหมา พร่ำเพ้อถึงแต่เมียเก่า คุณเคยนึกถึงจิตใจใช่ไหมฮะ อย่างนี้ไม่เรียกว่าใจดำแล้วจะเรียกว่าอะไรฮะ
ที่เธอพูดมันก็ถูก แต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายกับฉันแบบนี้ ถ้าเธออยู่ฉันที่นี่เธอไม่มีความสุข แล้วเธออยู่ทำไม ทำไมไม่ไปอยู่ที่อื่น
เพราะเงินของคุณนะสิ ที่ทำให้ฉันอดทนมาได้ขนาดเนี้ย แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจัดการทุกอย่างไว้แล้ว รอแค่คุณตาย สมบัติทั้งหมดก็จะเป็นของฉัน
ฝันไป ฉันไม่มีวันยกสมบัติให้กับคนสารเลวอย่างแกหรอก ถึงฉันตายไป ทุกอย่างก็ต้องตกไปเป็นของน้องสาวฉันตามกฎหมาย แกไม่มีวันจะได้เงินจากฉันแม้แต่บาทเดียว
เรื่องนั้นฉันรู้ดีค่ะ แต่บังเอิญว่า พินัยกรรมที่คุณทำไว้ก่อนตาย ระบุไว้แล้วว่าคุณจะยกทุกอย่างให้กับฉัน เพราะฉะนั้น เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณก็จะต้องตกเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว
แกปกป้องพินัยกรรมฉันงั้น
ใช่ และตอนนี้พินัยกรรมทุกอย่างมันก็เรียบร้อยแล้วด้วย สิ่งที่ฉันต้องทำ ก็แค่รอให้แกตายเท่านั้นแหละ
ไอ้นางงูพิษ แกไม่หวั่นได้เงินฉันจะบาทเดียว
อย่างแกจะทำอะไรฉันได้ฮะ แกก็ต้องกูตายอยู่ในห้องนี้แหละ
งูพิษ อย่า
กินซะ
อย่า
กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไปสิกินเข้าไป ฉันจะบอกให้นะ ไอ้สารหนูแค่เนี้ย ไม่ทำให้แกตายวันนี้พรุ่งนี้หรอก แต่มันจะทำให้แกเป็นง่อย เป็นใบ้อยู่ในนี้อีกหลายวันเลยทีเดียว พักผ่อนให้สบายนะคะที่รัก